ถามปัญหาในพระไตรปิฎก คือทั้งคู่นะอ่านพระไตรปิฎกมาจนปรุ แล้วก็มา ถามตอบกัน แล้วก็ท่านก็จะมีหนังสือเล่มหนึ่งหลวงพ่อทัตตะเล่าให้ฟัง หนังสือเล่มนั้นคือพระไตรปิฎกฉบับประชาชน ของสุชีพปุญญานุภาพรู้จักไหม รู้จักไหมจ๊ะ เคยเห็นบ้างไหม เคยเห็นนะ เห็นแล้ว เคยจับไหม เคยจับไหม อ๋อรู้จักครับอ่าอาจารย์วสันต์บอกรู้จัก ก็ถามอย่างเงี้ย ถามตอบถามตอบกันนะ คือถามอะไรนี่ หลวงพ่อธรรมชโยตอบได้หมดเลย ตอบได้หมดตอบได้หมดตอบได้หมด
ธุรกิจกับจิตใจ พัฒนาไปด้วยกัน ทานศีลภาวนาทุกวัน นี่แหละชีวิตฉัน เป็นชีวิตนักปฏิบัติธรรม